ขอสวัสดีนะครับ ท่าน ผู้บริหารนะครับของสำนักงานบัญชีทุกท่านนะครับแล้วก็ ข้าราชการสรรพากรทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกัน ในวันนี้นะครับทุกๆแห่งนะครับที่อยู่ใน ประเทศไทยในพื้นที่ของเรานะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่เราอยากจะให้พวกท่านเข้าใจเพราะผมว่าพวกท่านทราบว่าเราได้มีการออกพระราชกำหนดขึ้นมานะครับ พระราชกำหนดที่ออกมาเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ออกมา ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการ SME นะครับ มีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนที่มีรายได้ไม่เกิน30ล้านนะครับนั่นคือกลุ่มหนึ่งและส่วนที่มีรายได้เกิน30ล้านแต่ไม่เกิน500ล้านอีกกลุ่มหนึ่งนะครับได้มีโอกาสนะครับที่จะ ปรับปรุงบัญชี ให้แสดงนะครับรายได้ให้เป็นไปตามสภาพความเป็นจริงของการประกอบกิจการตั้งแต่วันที่1มกราคม 2559 เป็นต้นไป เหตุที่ ต้องออกพระราชกำหนดตัวนี้คือบางครั้งนะครับเขาอาจจะทำบัญชีโดยที่ไม่ทราบ ไม่รู้นะครับใบ หลักฐานเอกสารเก็บไว้ไม่ครบหรือไม่นำเข้าบัญชี เช่นนะครับสินค้าคงเหลือยกมานะครับปรากฏว่าของในสต็อกเขาอาจจะมีอยู่1ล้านนะครับ แต่แสดงไว้ในบัญชีเพียง 300,000 นะครับซึ่งไม่ตรงนะครับเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงได้นะครับโดยที่ เราจะมีให้เขาปรับปรุงได้ภายในที่31ธันวาคม 2518 นะครับยื่นปรับปรุงแล้วเราได้ประสานทั้งนะครับ สภาวิชาชีพบัญชีนะครับ สมาคมผู้สอบบัญชี ภาษีอากรนะครับสภาอุตสาหกรรมสภาการค้า กระทรวงศึกษานะครับสมาคมธนาคารนะกรมพัฒนาธุรกิจ และกรมสรรพากรนะครับเราร่วมกันนะครับที่หารือร่วมกันแล้วออกนโยบายนี้ขึ้นมานะซึ่งรัฐบาลเห็นด้วยนะครับที่จะให้ทุกธุรกิจนะครับ ที่พวกท่านดูแลอยู่นี่นะครับ เดินหน้าอยู่ในการ ยื่นรายได้ที่สอดคล้องกับความเป็นจริงเพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับ สร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจของท่าน นะครับธุรกิจที่เป็นลูกค้าของท่านที่เป็น SME เมื่อธุรกิจมีความเข้มแข็งแล้วนะครับมันจะช่วยนะครับ ให้ เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงคำว่าเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงได้แก่อะไรหนึ่งเวลาจะไปกู้เงินธนาคารนะ ก็ขอกู้ได้ง่ายเพราะรายได้แสดงไว้ เต็มเท่าที่เป็นนะครับทรัพย์สินเอามาแสดงไว้อย่างที่มีอยู่ เวลากู้เงินธนาคารจะขยายกิจการก็ทำได้ง่ายขึ้นนะ มันมีอยู่บริษัทหนึ่งนะครับที่ วันเมื่อคืนที่ออกโทรทัศน์ช่อง 11นะครับ มีแสดงทุนจดทะเบียนไว้แค่ล้านเดียว ทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาอยู่ในธุรกิจเขาอะ ทั้งสินค้าด้วย30 ล้าน แบงก์ SME อยากจะไปร่วมลงทุนเพื่อให้เขาโตเพราะเขามีโอกาสที่จะโตขึ้นได้อีกปรากฏว่า ถ้าไปลงแค่ล้านเดียวมันก็โตไม่ได้แล้วกลายเป็นถือคนละ 50% เลยจริงๆแล้วแบงก์ SME อยากให้เขาปรับให้ทรัพย์สินเขาเป็น30 ล้าน แล้วแบงก์เข้าไปช่วยอาจจะลงอีก10 ล้าน20 ล้านแบงก์ก็ช่วยให้นะครับ และช่วยพัฒนา Product หาตลาดให้ด้วยนะครับโดยมีสสวช่วยอย่างนี้นะครับ ถึงเวลาเมื่อธุรกิจเขาโตแล้ว แบงก์ก็จะถอนขายหุ้นคืนนะครับแล้วถอนหุ้นออกมานี่คือตัวอย่างที่ เข้าไปช่วยได้นะครับที่ผมคุย กับทาง SME ที่เขาจะเข้ามาช่วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้านะครับจะแสดงงบที่ถูกต้องหน้า31 ธันวา ส่วนมากเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้ทำถูกต้องกลัวสรรพากรไปตรวจย้อนหลัง ไปตรวจอดีตที่ผ่านมา ก็เลยออกพระราชกำหนดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้มั่นใจว่าสรรพากร ถ้าท่านเดินหน้าถูกต้องแล้วตั้งแต่1 มกราคม 59 เป็นต้นไป สรรพากรจะไม่ตรวจย้อนหลัง ในการไม่ตรวจย้อนหลัง ทำไมถึงมั่นใจว่าสรรพากรจะไม่หักหลัง ไม่เบี้ยวเพราะว่ามีข่าวมาเหมือนกันว่าสรรพากรชอบสับขาหลอกนะครับพูดแล้วเดี๋ยวถึงเวลาไปแอบตรวจย้อนหลัง เราป้องกันตัวนี้นะครับเพื่อให้ท่านสบายใจในพระราชกำหนดเขียนเลยว่า สรรพากรนะครับไม่มีอำนาจนะครับที่จะไปตรวจย้อนหลังพวกท่าน ถ้าท่านได้จดแจ้งกับกรมสรรพากรตั้งแต่วันที่1วันที่15 มกราคม นะครับจนถึงวันที่15 มีนาคมในช่วงนี้ไปจดแจ้งกับกรมสรรพากร ถ้าจดแจ้งแล้วนะครับ ยืนยันได้เลยว่า สรรพากรจะไม่ตรวจสอบภาษีย้อนหลัง นะครับเว้นแต่นะครับเว้นแต่ระหว่างที่ท่านจดแจ้งแล้วตั้งแต่1 มกราไป ท่านไปใช้ใบกำกับภาษีปลอมนะครับไปสร้างรายจ่ายเท็จขึ้นมา หรือนะครับทำบัญชีเป็นเท็จด้วยความตั้งใจอันนี้สัญญาเนี่ยเฉพาะรายนั้น ก็เป็นอันว่ายกเลิกนะครับแต่ถ้าท่านเดินหน้าถูกต้องสรรพากรไม่มีอำนาจที่จะไปตรวจสอบย้อนหลัง จึงเป็นเหตุให้เราบอกว่าการปรับปรุงงบไม่ว่าจะเป็น ลงสินค้าคงเหลือน้อยไป ลง บางบริษัทซื้อรถยนต์ซื้ออาคารนะครับมีลูกหนี้เจ้าหนี้อยู่นอกบัญชีเต็มเลย ให้เอามาเข้าบัญชีได้ณวันที่31ธันวาคม58เพราะเป็นรอบที่สรรพากรไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจนั่นเองนะครับดังนั้นสรรพากรก็ไม่ได้เป็นการละเว้นที่ไม่ตรวจเพียงแต่ไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจถ้าท่านเดินหน้าถูกต้องตาม ในสิ่งที่ควรจะเป็นคือตามสภาพกิจการนั้นนะครับ ในทางปฏิบัติมันยังมีปัญหาอยู่พอสมควรถ้าท่านสงสัยนะครับ อย่างนี้ทำอย่างไรเกิดรายการเช่นนี้มีลูกหนี้อยู่นอกระบบอยู่จะเอามาเข้ามาทำยังไงนะครับหรือว่ามีเจ้าหนี้ยังไม่ได้เอาเข้ามาเอาเข้ามาได้ไหมหรือว่ามี กู้เงินธนาคารในชื่อส่วนตัว แต่ นำมา เข้าเอาเงินมาใช้ในบริษัทจะทำอย่างไร หรือ มีเงินกู้ชื่อบริษัทอยู่กับธนาคาร แต่เอาไปใช้ส่วนตัวด้วยจะทำอย่างไร คำถามเหล่านี้กรมสรรพากรได้มีคำตอบให้หมดนะครับในทางปฏิบัติแล้วก็ มีคำถามคำตอบให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศนะครับซึ่งท่านสามารถสอบถามได้จากทาง เจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรทั้งหมดนะครับ ผู้เสียภาษีนะครับจำนวนที่มีอยู่ เฉพาะที่ทางสำนักงานบัญชีพวกท่านดูแลทั้งประเทศนี้นะครับมีประมาณ 300,000 กว่าราย 300,000 กว่ารายนะครับ โดยมีสำนักงานบัญชีทั้งหมดอยู่ประมาณ 10,000 กว่ารายนะครับ สิ่งที่อยากให้ท่านทำความเข้าใจเพราะว่าถึงเวลาเนี่ย คนที่เขาจะมาถามคนแรก ก็คือ สำนักงานบัญชีว่าเข้าดีไหม นะครับเข้าแล้วได้อะไร สรรพากรหลอกหรือเปล่า นะครับผมก็อยากให้ท่านเชื่อมั่นอย่างที่เกริ่นให้ทราบเลยครับว่าสรรพากรจริงใจนะครับไม่หลอกนะครับรับรองได้นะครับเพราะกฎหมายบอกแล้วว่าสรรพากรไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจถ้าท่านเดินตามที่ว่านี้ อดีตที่ผ่านมา5 ปีถ้าไม่ได้ถูกสรรพากรตรวจอะไรไว้เลยนะครับไม่มีอะไร ก็ถือว่าเรายังไม่ได้พบอะไรและเราไม่มีอำนาจไปตรวจด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยสรรพากรไม่หลอกแน่ขอให้จดแจ้งเข้ามาตั้งแต่วันที่1 มกราคมจนที่15 มกราคม จนถึงวันที่15 มีนาขอให้จดแจ้งเข้ามาจดแจ้งก็จดแจ้งง่ายๆไม่ต้องใช้เอกสารอะไรนะครับ ยื่นจดแจ้งทางอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าไม่สะดวกติดขัดมาหารือที่ทางสรรพากรพื้นที่แต่ละแห่งได้นะครับยินดีที่จะให้บริการนะครับในการที่จดแจ้งนะครับแล้วเราจะมีตอบกลับทางอินเทอร์เน็ตให้เลยว่าได้จดแจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะมีเป็นหนังสือเป็นใบประกาศแจ้งส่งมาให้ว่า ท่านได้ ได้รับการ ตรวจจากสรรพากรแล้วว่าเป็นผู้จดแจ้งประกาศให้ทราบทั่วกันนะครับเท่านั้นเองนะครับ วิธีการง่ายวิธีการเดินหน้า ก็เป็นวิธีที่ผมเชื่อว่า หลายๆสำนักงานบัญชีที่ดูแลลูกค้าอยู่เนี่ย ถ้าลูกค้าลงบัญชีตรงไปตรงมา ตรงไปตรงมาให้ข้อมูลที่ตรงไปตรงมาให้ครบถ้วนโดยท่านต้องไปทำความเข้าใจกับลูกค้าของท่านเนี่ยท่านก็ลงบัญชีง่าย สะดวกขึ้น ไม่ต้องมาถึงเวลาที่ว่าเอ้ยกำไรเอาเท่าเก่านะ บินดึงออกบ้างนะมาบังคับท่านซึ่งโดยวิชาชีพท่านก็อึดอัดใจนะครับแต่ว่าท่านถือว่าเขาเอาหลักฐานมาให้เท่านี้ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดขัดสงสัยอะไรไปให้เขาเคลียร์นะครับให้มั่นใจว่าหนึ่งสรรพากรไม่หลอกยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เขายังไม่เข้าใจว่าใบกำกับภาษีอย่างเต็มรูปคืออะไร เยอะเลยนะครับที่เป็น ภาคเอกชนจนกระทั่งว่าเกิดรายการช็อปช่วยชาติ พอช็อปช่วยชาติออกมาเนี่ยก็เห็นว่าใบกำกับภาษีอย่างเต็มรูปเป็นยังไงตอนที่เขาจะเอามาใช้สิทธิ์ 15,000 บาทนั่นแหละนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ ใบกำกับภาษีที่เขาออกกันเนี่ยเขาคิดแบบนี้ครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มใช้มา23 ปี เวลาเขาซื้อสินค้ามา100 บาทเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ย100 บาทที่ซื้อมาเนี่ย เขามาขาย103 บาทเอง กำไรแค่3 บาทสรรพากรจะมาเก็บเขา 7% เก็บไป7 บาทกว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูกเขาก็เลยขอดึงบินออกนะครับลดยอดซื้อลงไปอะไรต่างๆจริงๆแล้วถ้าเขาเข้าใจได้ชัด ก็คือ ใน100 บาทเนี่ยมีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ด้วย ในการที่เขาเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนนั้น ไม่ต้องรับภาระภาษีมูลค่าเพิ่ม ให้ขอคืนจากกรมสรรพากร100 บาทนั้นอย่างน้อยก็7 บาทแล้วนะครับที่เขาขอคืนต้นทุนเขาเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน93 บาท ขายไป103 บาทก็ได้กำไร เขามีหน้าที่เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแทนกรมสรรพากร เรียกเก็บแทนนะครับก็คือเก็บ7 บาทกว่าแล้วหักจากที่เขาได้เสียไป7 บาทหักที่เขาได้เสียไปตอนที่เขาซื้อก็นำส่งให้สรรพากรอยู่เพียง20 กว่าตังค์ นะเพราะเรียกเก็บมาแทนสรรพากร7 บาท 21สมมตินะครับ เขาจ่ายไป7 บาทก็นำส่งอยู่แค่21 สตางค์นะครับเงินตัวนี้ไม่ใช่เงินของผู้ประกอบการแต่เป็นเงินที่เขาเรียกเก็บแทนกรมสรรพากรในการที่เขา เรียกเก็บแล้วนะครับแต่ไม่ได้นำส่งเงินสรรพากรก็อยู่ที่เขานั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยให้เขาเข้าใจว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ที่รับภาระเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มในการเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนก็คือตัวกลางนะครับเป็นตัวแทนสรรพากรไม่ต้องรับภาระภาษีซื้อ แล้วก็ภาษีขายนั้นเรียกเก็บแทนหักกลบกันผลต่างค่อยนำส่งนะครับนั่นคือ อยากให้เขาเข้าใจตรงนี้เพราะผมรู้ว่าเขาไม่เข้าใจแต่คนที่ให้เขาเข้าใจได้คือสำนักงานบัญชีทั้งหลายนะครับที่จะช่วยสื่อให้เขาเข้าใจ อยากให้ เชื่อมั่นแล้วผมให้คำมั่นได้เลยว่านะครับ ผม ทางกรมสรรพากรและแม้กระทั่งตัวผมจะไม่มีการที่ไปตรวจสอบภาษีย้อนหลังแต่อย่างใดแล้วก็ไม่มีคำว่า หลอกนะครับให้เข้ามาเพราะว่า ถ้าหลอกเราไม่ทำขนาดนี้รัฐบาลก็เห็นชอบที่ให้เดินตรงนี้นะครับโดยเมื่อวาน ก็ผ่าน ที่สนช.ที่รอบแรกไปเราผ่านไปเรียบร้อยนะครับโดยมติ194 เสียง แล้วมี6เสียงงดออกเสียงก็คือผ่านโดย ท่วมท้นนะครับดังนั้นเนี่ยออกเป็นพระราชบัญญัติต่อไปแล้วนะครับดังนั้นตัวนี้ให้มั่นใจว่าสรรพากรไม่หลอกและ งานนี้ สิ่งที่ดีๆที่ทำนี้ที่จะเกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งต่อไปได้ก็ต้องอาศัยทางสำนักงานบัญชีนะครับช่วยอธิบายสื่อต่อให้กับ ลูกค้าของท่าน นะครับเพราะถ้าเกิดว่าท่านไม่ช่วยสื่อต่อ เขาก็จะมาถามท่านเขาไม่ถามมาถามสรรพากร ถ้าถามท่าน ท่านสื่อให้ด้วยคำถามคำตอบ Q&A เรามีไว้ให้หมดเลยนะครับเรายินดีที่จะให้พวกท่านไปแล้วถ้าเกิดว่าพวกท่านมีข้อสงสัยมากกว่านี้ นะครับก็ให้สอบถามมาได้เรายินดีที่จะให้ คำอธิบายหรือทางแก้ปัญหาเพิ่มเติมนะซึ่ง ทางวิทยากรต่อไปนะครับที่จะพูดต่อก็จะพูดถึง ข้อกฎหมายอย่างละเอียดให้ฟังนะครับแล้วก็จะพูดถึง ทางปฏิบัติว่าจะลงบัญชีอย่างไร ทำอย่างไรนะครับซึ่งการลงบัญชีอย่างไรทำอย่างไรนั้น เป็นสิ่งที่ได้รับการเห็นชอบมาแล้วจากสภาวิชาชีพบัญชี และ สมาคม TA นะครับซึ่งเข้ามาประชุมร่วมกับกรมสรรพากรและกรมพัฒนาธุรกิจก็เห็นชอบด้วยนะครับก็ให้มั่นใจนะครับ ในกรุงเทพมีสำนักงานบัญชีบางสำนักงานบัญชีบอกว่า ของเราทำถูกต้อง อย่าไปจดเลยนะครับไม่ต้องไปจดหรอกนะครับบอกแบบนี้เพราะถูกต้องอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วถูกต้องแน่ใจอย่างไรว่าถูกต้องเพราะบางครั้งอาจจะ error ได้นะครับจดก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเป็นประกอบการผู้ประกอบการ SME ที่มีรายได้ไม่เกิน30 ล้านเนี่ยนะครับ จดแล้วปี59ตัวอันแรกที่ได้คือ1ไม่ตรวจย้อนหลัง2ปี59กำไรเท่าไหร่ก็ตามเสียภาษีอัตรายกเว้นก็คือเท่าไหร่ก็ตามไม่เก็บภาษี นะครับ ปี60เป็นปีที่เราจะมี อัตราเหลือสูงสุดไม่เกิน 10% 3 แสนแรกยกเว้นเกินจากนั้นเหลือ 10% นะถ้าเกิดเป็น SME มีแต่ได้กับได้ถ้ากับ3ได้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมต้องระวังต่อในการทำบัญชีเพราะว่าต่อไปนี้ลูกค้าของท่านในปี1 มกราคม 62จะไปกู้เงินธนาคาร กฎหมายบังคับว่าต้องใช้งบการเงินที่ยื่นต่อกรมสรรพากรเท่านั้น นะครับ ในการกู้เงินธนาคารถ้าหากว่ามีบัญชี 2 ชุด 3 ชุดหรือทำไว้เนี่ย มันจะไปใช้กู้เงินธนาคารไม่ได้เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงการคลังจะคอยควบคุมนะครับว่า ให้ธนาคารพาณิชย์ต้องดู จากส่วนนี้เท่านั้นเองว่าจากงบการเงินที่ทำจากกรมสรรพากร ที่ยื่นต่อกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับที่จะใช้ยื่นขอกู้เงินนะครับก็เลยอยากให้เขามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ นอกจากนั้นในระบบ ที่รัฐบาลจะนำมาใช้เรื่อง e-payment การซื้อขายต่อไปนี้มันจะผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น ถ้าเราไม่ปรับตัว เราจะโตไม่ได้โตไม่ทัน นะครับถึงเวลาถ้ามีหลักฐานเข้ามามากๆเข้าถึงเวลาอยากจะไปปรับเปลี่ยน ทำบัญชีให้ถูกต้องท่านก็พะวงอีกแหละถ้าเกิดท่านคิดจะไปปรับในปี61ท่านบอกว่าอ้าวแล้วปี59ปี60ที่ท่านทำไม่ถูกต้องไว้ก็ระแวงอีกว่าเดี๋ยวสรรพากรจะมาตรวจนะครับสุดท้าย ทำให้ท่าน ได้รับความทุกข์มากกว่าวันนี้เราให้โอกาส ที่ดีที่สุดนะครับก็คือ จดแจ้ง15 มกราคมจดแจ้งเลย ไม่ตรวจย้อนหลัง ตั้งแต่รอบบัญชี58ลงมาเลยไม่ตรวจทั้งสิ้นนะครับ โดยที่ความชัดเจนคือเราไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจ เราจะตรวจได้เฉพาะการที่ขอคืนภาษี ถ้าขอคืนภาษีเราจึงตรวจนะครับและในปีนี้ก็จะมีมาตรการภาษีที่ดีๆออกมา สนับสนุน support เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ให้ผู้ประกอบการมีความเข้มแข็ง สรรพากร จะเก็บภาษีได้ต้องผู้ประกอบการเข้มแข็ง ถ้าเขาเข้มแข็ง รัฐจะหามาตรการหลายๆอย่างขึ้นมาให้เขาเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะผู้ประกอบการ SME มีถึง 81% ของนิติบุคคลในประเทศไทย นะ เป็นสัดส่วนที่มากที่สูงนะครับ ผมคง ขอเกริ่นนำโดยขอ เปิดตรงนี้แล้วก็ขอให้คำมั่นและยืนยันว่า ให้กรมสรรพากรยืนยันว่าเราจะเดินหน้าไม่ตรวจย้อนหลังอย่างแท้จริงนะครับไม่หลอกนะครับไม่หลอกนะครับอันนี้ให้สบายใจได้ว่าไม่หลอกนะครับ ลูกค้าท่านมาถามท่านท่านตอบได้เลยว่าสรรพากร ไม่หลอกนะครับแล้วก็สรรพากรหวังดีนะครับอยากให้เดินหน้าต่อไปและจะมีมาตรการอื่นๆที่จะมาช่วยเหลือนะครับและรัฐก็จะพร้อมจะช่วยเหลือในเรื่องอื่นๆด้วยนะ ดังนั้นถ้าเดินหน้าวันนี้แล้วผมก็คิดว่า ในช่วงเดินใหม่ๆอาจจะทำอะไรไม่ถูกด้วยไม่ใช่ว่าจะถูกต้องในทุกอย่างเราพร้อมให้คำปรึกษาแบบเพื่อนนะครับถ้าไม่ไว้ใจไม่สบายใจไม่กล้าถามเราโดยตรง ถามผ่านสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมหรือสำนักงานบัญชีนะครับแล้วให้เขามาถามเรา โดยที่ท่านไม่ต้องปรากฏตัวก็ได้นะครับเพื่อที่ ท่านจะได้สบายใจว่า สรรพากร เราพร้อมเดินหน้าไปกับท่านแล้วก็อยากให้ท่านเข้มแข็งโดยแท้จริงไม่มีหลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับไว้ใจได้นะครับครั้งนี้นะครับ อดีตยังไงไม่ทราบนะครับแต่ต่อไปนี้วันนี้เราเดินเราจริงใจตั้งใจจริงนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนี้ครับขอบคุณมากครับ